ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินช่วงเย็นๆนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5 โมงเย็นแล้วนะครับวันนี้พามาดูที่ดินราคาไม่แพงนะครับของเราเนื้อที่15ไร่นะครับ ครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลมะขามล้มอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับติดถนนนะครับน้ำไฟพร้อมนะครับราคาไม่แพงนะครับอยากซื้อเก็บเอาไว้ให้ลูกให้หลานนะครับถือว่าเหมาะเลยนะครับของเรา ทำนาอยู่นะครับข้าวกำลังเขียวสวยเลยนะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 230,000นะครับถือว่าราคาไม่เวอร์นะครับครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งออกไปประมาณ650เมตรนะครับตรงไปนี่เลยนะครับเราจะไปถึงถนนทางหลวงหมายเลข2063นะครับออกไปนิดเดียวนะครับช่วงระหว่างที่เราเข้ามานะครับช่วง650เมตรนะครับนี่ครับเพื่อนบ้านเรานะครับจะอยู่เป็นระยะระยะนะนี่ครับ ถือว่าไม่เปี่ยวนะครับ ไฟฟ้าก็อยู่ตรงที่ดินเรานะครับน้ำประปาก็อยู่นี่นะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงอบต.นะครับก็อยู่ที่ประมาณ2กิโลกับอีก600เมตรนะครับช่วงอบต.นะครับก็จะมีอบต.มีศูนย์เด็กเล็กนะครับมีอนามัยนะครับมีตลาดนัดอยู่ช่วงนั้นนะครับ ประมาณ2กิโลกับอีก600เมตรนะครับถ้า FC ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่87กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่88กิโลนะครับของเราจะเป็นช่วงระยะสั้นๆนะครับที่เป็นถนนลูกรังนะครับ ด้านฝั่งโน้นนะครับที่รถวิ่งอยู่นะครับอันนั้นเป็นถนนทางหลวงหมายเลข2063นะครับเป็นถนนลาดยางนะครับพอเราต้องวิ่งตรงไปนี่นะครับและข้ามคลองไปนะครับ นี่ครับผมให้ดูบริเวณโดยรอบก่อนนะครับของเราจะมีคลองอยู่ด้านหน้าบ้านนะครับนะครับเป็นคลองค่อนข้างใหญ่กันนะครับน้ำใสเลยนะครับ นี่ครับด้านฝั่งโน้นนะครับเนี่ยเพื่อนบ้านเรานะครับมีบ้านหลังใหญ่นะครับ ไปดูแนวขอบเขตที่ของเรานะครับนี่นะครับแนวเขตของเราถึงตรงนี้นะครับ นี่นะครับนะเนี่ยที่เราเห็นเสานี่นะครับนี่ครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับ นะครับของเรานะครับหน้ากว้างที่ติดถนนนะครับจะอยู่ที่ประมาณ47เมตรนะครับแล้วก็ถนนนี้นะครับอันนี้เขายกให้เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ อยู่หน้าที่ดินของเรานะครับเดี๋ยวอีกไม่นานนะครับเดี๋ยวก็คงจะทำเป็นถนนคอนกรีตหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ กับหน้ากว้างอยู่ที่47นะครับแล้วก็ความลึกนะครับจากตรงนี้นะ แนวเขตเราจะอยู่นู่นเลยนะครับตรงโคนต้นไม้ที่ผมให้ดูนะครับแล้วเราก็ตรงไปนู่นนะครับ ครับตรงไปตามแนวคันที่เราเห็นนะครับครับจะลึกอยู่ที่ประมาณ 480 เมตรนะครับเนี่ยคือลึกลงไปถึงช่วงด้านท้ายนะครับ480นะครับด้านหน้า กว้าง47นะครับ นะครับส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ดินของเรานะครับเพิ่งจะหว่านข้าวเขียวสวยนะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 230,000 เนี่ย ถ้าซื้อเก็บเอาไว้ให้ลูกให้หลานนะครับในอนาคตนะครับอีก5ปีนะครับเผื่อเราอยากขายนะครับ เราก็ขายได้นะครับ หรือว่าเราซื้อแล้วนะครับเรายังไม่ทำอะไรนะครับเราก็ให้คนเขาเช่าทำนาไปก่อนนะครับคนเช่าก็ชอบนะครับเพราะว่า มีน้ำเอาไว้ทำนาทั้งปีเนี่ยคือคนเช่าชอบมากนะครับไม่ต้องไปดูดน้ำทอยน้ำไกลนะครับนี่ คลองอยู่ด้านนี้เลยนะครับ คลองค่อนข้างใหญ่นะครับและคลองนี้นะครับนะครับมีน้ำทั้งปีนะครับ นี่ครับเขาเจาะท่อลอดใต้ถนนไว้แล้วนะครับของเราก็เจาะไว้นี่ นี่ครับเวลานั้นก็ผ่านน้ำ ลอดถนนนะครับแล้วก็ผ่านออกไปนี่เลยเนี่ยนะครับ นี่ครับแนวเขตของเรานะครับ ประมาณนี้นะนี่ครับประมาณเสาไฟฟ้านี่นะครับ นี่ครับประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณคร่าวๆ นะครับเพราะว่าแปลงนี้คือโฉนดคือดั้งเดิมนะครับเนี่ยของเรามาประมาณนี้นะครับ ส่วนถนนเนี่ยครับเป็นของเรานะครับ นี่ครับอ่ะแล้วก็นี้ผมย้อนกลับไปนี่นะนี่ครับ หน้ากว้างอยู่ที่47นะครับ นะครับ แล้วก็ส่วนความลึกนะครับอยู่ที่480นะครับตรงมานี่เลยนะครับ นะครับ ซื้อเก็บเอาไว้ให้ลูกให้หลานนะครับก็กำลังดีนะครับ หรือว่าเราอยากจะ ปลูกเป็นบ้านสวนนะครับ ทำเป็นบ้านสวนนะครับ เอาไว้พักผ่อนนะครับว่าช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ วิ่งมาพักผ่อนนะครับ ถือว่า ได้นะครับได้บรรยากาศนะครับ เพราะว่าไม่เปลี่ยวเนี่ยครับเพื่อนบ้านนะครับ เนี่ยเพื่อนบ้านติดกับเราเลยนะครับเนี่ย นะครับทำโคกปลูกบ้านนะครับสักไร่สองไร่นะครับ แต่ที่เหลือนะครับ เราก็ให้คนเขาเช่าทำนาไปนะครับนี่ครับได้สบายๆเลยนะครับ ครับแล้วก็ส่วนด้านที่หันหน้าขึ้นไปทางถนนเนี่ยนะครับของเราจะเป็นทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเนี่ยหน้าบ้านเป็นตะวันออกเฉียงเหนือนะครับสำหรับท่านที่ ชอบหน้าบ้านนะครับหันหน้าไปทางตะวันออกนะครับไปทางทิศเหนือนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับ นะครับถนนนี้ก็เป็นของเรานะครับ หรือว่าเราซื้อแล้วนะครับ อย่างเราครอบครัวใหญ่นะครับนี่ครับดีเลยนะครับ เราก็แบ่งให้กับ ลูกๆได้นะครับเนี่ยคนละ2ไร่3ไร่นะครับ เนี่ยเพราะว่าถนนเนี่ยครับเป็นถนนของเราเองนะครับ เราทำเอาไว้นะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับ อยากจะดูหน้างานนะครับ ที่ดินแปลงเนื้อที่15 ไร่นะครับ ก็แจ้งผมมาที่เบอร์โทรนะครับ 0989158974 นะครับ ตอนนี้ก็ จะ6 โมงเย็นละผมต้องรีบทำเวลานะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าแสงจะเริ่มมืดๆแล้วนะครับ FC จะรู้เลยนะครับว่าแสงจะเริ่มไม่ค่อยชัดแล้วนะครับ อันนี้ครับผมให้ดูบริเวณรอบๆนะครับ เพื่อนบ้านไปพร้อมกันนะครับ ครับถัดมาด้านนี้นะครับน่าจะสว่างหน่อยนะครับ ไม่ค่อยมืดนะครับ นี่ครับบรรยากาศดีนะครับ โน่นนะครับเพื่อนบ้านเราก็อยู่ตรงโน้นนะครับ แล้วก็ห่างจากเรานิดเดียวนะครับจะมีรถไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่รถไฟฟ้า รถไฟนะครับแหมจะติดปากรถไฟฟ้านะครับนี่เนี่ยตรงนี้นะครับผมลองซูมให้ดูนะ แป๊บนึงนะครับนี่ที่เราเห็นดำๆนะครับอันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นสะพานนะครับเป็นสะพานข้ามคลองนะครับที่อยู่คลองที่อยู่หน้าที่ดินของเราเนี่ยครับจะมีรถไฟนะครับวิ่งผ่านตัวนี้นะครับ เผื่อท่านใดนะครับซื้อที่นะครับลองเปลี่ยนบรรยากาศนะครับจากขับรถเองนะครับลองนั่งรถไฟฟ้าเที่ยวรถไฟแหมผมจะติดปากรถไฟฟ้านะครับเพราะว่านั่งบ่อยนะครับ เนี่ยจะมีรถไฟนะครับเนี่ยเราอาจจะลองเปลี่ยน จากรถยนต์มาเป็นรถไฟนะครับลองนั่งดูนะครับลองเปลี่ยนบรรยากาศดูนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับจะเป็นวิวทุ่งนานะครับวิวทุ่งนาสวยๆนะครับ ที่ราคาไม่แพงนะครับน่าซื้อเก็บไว้นะครับ ที่ดินซื้อเก็บไว้ยังไงก็ไม่ขาดทุนนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูขอบเขตของเรา ช่วง ด้านท้ายนะครับเพราะว่านี่ครับเดี๋ยวผมกลัวแสงจะหมดนะมันจะมืดแล้วนะครับ ครับตอนนี้ผมมาอยู่ช่วงท้ายๆแปลงที่ดินของเรานะครับจากถนนนะครับผมเดินมานี่ครับมานี่นะนี่ครับ ครับส่วนที่เราปรับพื้นที่นะครับที่ทำนาอยู่นะครับเนี่ยก็จะมาถึงตรงนี้นะครับ ครับแสงด้านนี้อาจจะมืดหน่อยนะครับนะนี่ครับส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังนี่คือ จะเป็นพื้นนานี่นะครับแต่พอดีทางคนเช่านะครับ เขาไม่ได้ปรับพื้นที่นะครับทำนานะครับมันก็เลยเป็นเหมือนกับมีพวกต้นปือขึ้นนะครับเนี่ยนะครับถ้าเราปรับพื้นที่ทำนานะครับนะครับก็จะเป็นเหมือนเนี้ยนะครับเนี่ย นะครับ เพราะว่าดินนะครับเนี่ยนะครับผมย้อนกลับนิดนึงนะครับ FC จะได้รู้นะครับนะนี่ครับถนนที่ เราเดินอยู่นี่นะครับก็คือ ทางเจ้าของนะครับเขา ดันดินนะครับบางส่วนนี่ครับนี่ มานี่นะครับ ที่เราเห็นป่าปือด้วยนะครับนะครับดันดินขึ้นไป นี่ครับมาทำถนนนะครับนี่ มาทำถนนที่เราเดินอยู่นี่นะครับเนี่ยนะครับด้านหลังมันก็เลยจะต่ำกว่าตรงด้านหน้าหน่อยนะครับสังเกตดูนี่ครับนี่คือพื้นนานะครับส่วนนี้นะครับจะต่ำกว่ากันอยู่นิดเดียวนะครับ แต่พอดีคนเช่านะครับเขาไม่ได้ปรับพื้นที่ทำนานะครับผมให้ดูดิน นี่นะครับ นี่ครับก็คือเป็นถ้าจะเป็นพื้น นานี่แหละครับ นี่ครับ ถ้าปรับพื้นที่เอาตัวนี้ออกนะครับนะครับก็ทำนาได้เหมือนเดิมนะครับ ครับผมแยกเป็นสองส่วนให้ FC นะครับ FC จะได้เข้าใจนะครับส่วนที่เป็นพื้นนานะครับนะที่ทำนานะครับจะอยู่ที่ประมาณ11ไร่นะครับนะนี่ครับเนี่ยเป็นพื้นนานะครับรวมตัวนี้ด้วยนะครับเนี่ยถ้าปรับพื้นที่ทำนานะครับเนี่ยก็ทำนาได้นะครับเนี่ยพื้นเท่ากันนี่แหละครับ ที่เป็นพื้นนานะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นพื้นด้านหลังนะครับก็ที่ดินของเรานะครับ จะประมาณ4ไร่นะครับที่ ปรับพื้นดินนะครับ ทำคันขึ้นมานะครับคันที่ผมเดินอยู่นี่แหละครับเนี่ยทำเป็นรูปถนนนะครับ นี่ FC บอก ที่ด้านหลังนี่ลึกก็บอกไม่ลึกนะครับเพราะว่าลองเอาไม้วัดดูแล้วนะครับไม้อย่างดูนะครับนะจะต่ำกว่ากันไม่มากนะครับเพราะว่าเขาเกลี่ยดินนะครับเนี่ยก็คือพี่น้องกัน2เจ้านะครับนะ คือเอามาทำคันที่ผมเดินอยู่นี่นะครับ ถ้าเราซื้อนะครับเราก็ให้แมคโครนะครับ แมคโครเขาเคลียร์พื้นที่ออกให้โล่งเลยนะครับเนี่ยเคลียร์พื้นที่ออกให้โล่งนะครับ ก็ทำนาได้เหมือนกันนะครับ จริงๆเป็นพื้นนานี่แหละนะครับแต่พอดีเขาดันดินขึ้นไปทำ คันนะครับมันก็เลยต่ำกว่ากันหน่อยนะครับ แต่พอดีคนเช่าทำนานะครับ ก็เรียกว่างบน้อยนะครับงบน้อยเบี้ยน้อยนะครับ ก็เลยไม่มีทุนที่จะปรับพื้นที่นะครับแต่ถ้าเราซื้อแล้วนะครับเนี่ยเราปรับพื้นที่ให้คนเช่าเขานะครับเนี่ยเขาได้ทำนาต่อได้เลยนะครับ นี่ครับแนวเขตของเรานะครับของเรายังไม่สุดนะเนี่ยครับก็คือของเราไปนี่นะครับ แล้วก็ตัดลงไปนู่นเลยนะครับตรงๆขึ้นไปนู่นนะครับ ส่วนที่เป็นป่าปืออยู่เนี่ยครับประมาณ4ไร่นะครับนะก็เป็นพื้นเดิมๆนี่แหละนะครับแต่พอดีคนเช่านะครับเขา ก็ต้องบอกตรงๆนะครับไม่มีงบนะครับที่จะเคลียร์พวกหญ้าพวกอะไรออกนะครับมันก็เลยเหมือนมีหญ้าขึ้นนะครับเขาก็เลยทำนาเท่าที่ไหวนะครับ ของเราก็ต่อไปอีกนะครับ4ไร่นะครับแต่ส่วนที่เป็น พื้นที่ที่ปรับพื้นที่ทำนาได้อยู่นะครับก็อยู่ที่ประมาณ11ไร่นะครับ นี่ครับ นะครับถือว่าราคาไม่แพงนะครับ ติดถนนน้ำไฟนะครับ น้ำที่เอามาทำนาทำสวนนะครับครับก็มีนะครับเนี่ยมีคลองอยู่ด้านหน้านะครับถือว่าดีนะครับนะครับถ้าปรับพื้นที่ก็ใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ ครับด้านท้ายนะครับผมอาจจะไม่ได้พา FC ไปดูนะครับนะผมให้ดูแค่ เสาตรงนี้นะครับแล้วก็ไปนะครับครับแล้วก็ส่วนด้านท้ายนะครับของเราจะกว้างกว่าด้านหน้านะครับด้านท้ายนะครับจากแนวนี้ผมเอาแนวนี้เป็นเกณฑ์ก่อนนะ ผมหมุนตัวฟื้บไปนู่นเลยนะครับ ไปถึงฝั่งโน้นนะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณ55เมตรนะครับก็คือ55นะครับแล้วก็ไปนี่อีกนะครับ4ไร่นะครับนะ FC ไม่งงนะครับก็คือจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยครับก็คือตรงเสาเขตตรงนี้ นี่นะครับนะนี่ครับเนี่ยก็คืออันนี้ก็ตรงขึ้นไปนะครับ แล้วก็หมุนตัวมานี่นะครับส่วนนี้จะเป็น พื้นที่ของเรานะครับประมาณ4ไร่นะครับ ด้านท้ายจะกว้างอยู่ประมาณ55เมตรนะครับ ส่วนด้านโน้นนะครับนะ ด้านโน้นก็ ตรงๆขึ้นไปนู่นเลย ครับตรงๆไปนู่นนะครับ มันรกนะครับก็เลยด้านหลังเดินไม่ได้นะครับ นี่ครับส่วนด้านท้ายนะครับที่เป็นที่ ลุ่มกว่าด้านหน้านะครับ เราก็ให้แมคโครนะครับเขาทอยดินนะครับตักดินจากด้านหลังนะครับไปทำโคกปลูกบ้านด้านหน้าได้เลยเนี่ยครับเนี่ยครับเราด้านหลังนะครับด้านหลังเราก็ให้เป็นบ่อเลี้ยงปลาไปนะครับเนี่ยประมาณ4ไร่นะครับแล้วก็ทอยดินนะครับไปทำโคกปลูกบ้านสัก2ไร่3ไร่นะครับได้เลยนะครับนะครับตัวนี้ก็ เป็นบ่อไปนะครับ นะครับเราก็ไม่ต้องเสีย พื้นที่ดินละด้านหลังเป็นบ่อด้านหน้านะครับเป็นโคกปลูกบ้านเลยนะครับให้รถดินเขาทอยดินขึ้นไปทำโคกปลูกบ้านนะครับได้ที่ปลูกบ้านสวยๆแล้วนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านวันนี้ผมและทีมงาน bye bye ขอบคุณครับ